เฮ้ย ได้ได้หมาดๆเลย นี่มันต้องมันต้องมาแบบนี้ ทุกคนเห็นแล้วไหม Copyright Copyright มาในแนวของเกม Hollow Knight Silksong นะ จะได้ดูว่า Copyright อะไร ให้ดูเลย Detail ช่องผมไม่มีผลอยู่แล้วครับ ช่วงเวลาดูช่วงเวลานะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด Public ให้แป๊บหนึ่งตอนนี้ผมกำลังสรุป มันเกิดช่วงเวลา สอง ก็คือสองชั่วโมง <laughs> คลิปยาวสองชั่วโมงเลยเหรอครับ ไม่ได้ตัดเลย ยี่ ยี่สิบเจ็ด สองยี่สิบเจ็ดเหมือนกันครับ แต่นี่ต่างกันเท่าไหร่สิบสองกับห้าเก้าเอาไปลบกันสิ แล้วบวกหนึ่ง สี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งสี่สิบแปด ระยะเวลาสี่สิบแปดวินาทีเนี่ย เพลงเพลงอะไรเหรอเมโลดี้ไหน ไม่ เคลมเมนต์ ไวเดีย อืมเคมเคมเรื่องอะไรล่ะครับ
ในที่สุด
เปิด
Karkena.
เดาออกแล้วใช่ไหม อาจจะผมเปิดไปถึงจุดนั้นก็ได้
Nesvie.
นี่นี่คือ copyright ที่เกิดจากบอท เพราะ
ครับผมมีตังค์เต็มที่เลยครับ
ถ้าไอเสียงเนี้ย ถ้าไอเสียงเนี้ย มันโดน copyright นะผมบอกเลยสตรีมเมอร์แทบทุกคนนะ เฉพาะคนที่ ลดเสียง เขาเรียกว่าอะไรเสียงพูดในเกม ในเกมนี้ผมลดแค่เสียงดนตรีเฉยๆเพราะว่าผมไม่อยากให้มันกลัวมันจะเป็นแบบ Elden Ring ไง โหมลงเช่นเหลือเกิน จนไม่ได้ยินเสียงพูด
<laughs>
คำถามมันคือตรงนี้เคลมด้วยเหรอ
Fast Travel ไหนต้องเผื่อตังค์ไป นี่อะไรเนี่ย
background อาจจะเป็นเสียง background ก็ได้
Kraki.
ลักกี้ เอ
Kala.
ตรงนั้นหรือเปล่า อันเนี้ยดังสุดแล้ว แต่ถ้าเป็นเสียง background นะแทบไม่ได้ยินเลย คำถามผมคือ เพลงอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปฟัง ใช่ นี่คือไม่บอกเพลงไม่ไม่มีอะไรเลย รู้เลยว่า ไอเนี่ยคือบอท ชัดไหม Impact Video คืออะไร Monetize สำหรับผมไม่มีปัญหาครับ ผมไม่ได้เปิดอยู่แล้ว มันไม่เรียกว่า Impact เลย Take Action ลบเพลงมันไปซะ เอาเพลงมาใส่ หรือจะตัดออก นี่เลย รู้เรื่องนี้เลย ใส่ข้อพิพาทไปเลย จริงๆแล้วความหมายของมันก็คือ แย้ง แย้งไปอะ ผมไม่แย้งหรอก ปล่อยไม่เงี้ย จนกว่า จนกว่า Publisher จะมาลงนะว่า มันเพลงอะไร มันเป็นเมโลดี้เฉยๆ แต่ไม่รู้เมโลดี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ คือปกติเวลาเขาใส่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ้างอิง บาง บาง owner เขาจะให้ใส่อ้างอิง ชื่อ artist แล้วก็เพลง แล้วก็ที่อยู่ว่ามาจากเว็บไหน เออ ถึงจะไม่โดน แต่อันนี้ เมโลดี้ วิดีโอได้ใช้เพลงจากเมโลดี้ เอ่อ เมโลดี้ไหนนะนะ นี่คือปัญหาครับ ปัญหาของการใช้ เอ ไอ ทำมันแทบทุกอย่าง ทำไมถึงแทนที่มนุษย์ไม่ได้ทุกอย่างนะ โดยเฉพาะธนาคาร อ่า คิดว่า ใช่ไหมล่ะ <laughs> ดักได้มันมาเลยนี่ อันนี้ผมตั้งใจ ไหนๆก็แกก็ร้องเพลงแล้ว ผมก็เลยให้ยืนตรงนั้นพักหนึ่ง อาจจะไม่นานมาก แล้วค่อยกดหยุด ไม่ตัดด้วย แล้วมันก็มาจริงๆ คือจะบอกว่าเป็นเสียง
ในที่สุด
เสียงเมโลดี้ เอ้ย music ที่เกิดจาก background อ่ะ ไปดูสิ
หรือว่าผมต้องไปฟาร์มอาวุธ
จริงๆแล้วตรงนี้จะต้องเสียงดังแต่ผมไปเบา อืม แต่คุณจะต้องบอกว่าเป็น background เมื่อกี้ก็มีนะ จะมีแต่ตอนนี้
ในที่สุด
Karkheena.
เพราะว่าเวลาเสียงพูดอะ ผมจะหยุดอ่านไง แต่ผมจะไม่แปลให้ แปลให้เฉพาะบางคำ ถ้าอันไหนที่คนอ่านแล้วรู้เรื่องอยู่แล้ว ผมจะไม่แปล โอเค ประมาณนั้น <laughs> ครับผมปล่อยให้คนฟังเพลงไป สี่สิบแปด วินาที นะ นี่ นี่คือตัวอย่าง เอาให้เห็นให้ชัดไปเลยนี่ จะได้รู้ว่าระบบมันเพี้ยนแค่ไหน แล้วไอ้ระบบที่บอกว่า อ่า เดี๋ยวกดออกไปจากหน้านี้กัน ไม่เปิดในนี้ไม่ได้ด้วยสิ เอาเป็นว่า มันคือตัวฟิลเตอร์ อ่า restriction นั่นแหละ ถามว่ามัน auto on ไหม ผมว่ามี เชื่อเถอะ มี on โดยผู้ใช้ไม่รู้ นี่จะ on ไปนี่ คลิปผมก็หายไปเหมือนกันนะ โดยเฉพาะ Elden Ring เนี่ย <laughs> คำถามผมคือ เอ๊ะ แล้วไอ้คลิปที่มันไม่ติด อย่างผมเปิด restriction เนี่ย ไอ้คลิปที่มันไม่หายไปเนี่ย คืออะไร มันไม่รุนแรงหรอ แล้วที่ผมไปดูนะ ตรงไหน ไม่รุนแรงตรงไหน ครับ อันนั้นที่ผมบอกว่าช่องผม ไม่เหมาะสำหรับเด็ก โอเคนะ